ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่ะพี่น้องครับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับคอกพ่อน้อยวัวถูกนะครับพี่น้องครับมื้อนี้เพิ่นมีงัวมาฝากพี่ฝากน้องนี่ก็ให้ได้เลือกได้ชมนี่เป็นแม่ลูกอะหลายคู่เลยเด้อครับพี่น้องเด้อหลายคู่แล้วก็มีงัวทองนะครับเนาะ มาพบมาพ้อกันแล้วมื้อนี้ใน EP ที่90เท่าไหร่98บ่
97
97บ่
98บ่
เออนี่เด้อครับพี่น้อง
98 98
เอาแล้วก็พร้อมกับมีพ่อพันธุ์ตัวใหญ่เด้อครับเด้อตัวบักใหญ่เด้อครับตัวจริงๆเดี๋ยวจ้องไปเบิ่งกันในช่วงท้ายๆคลิปนะครับเนาะ อยากได้ตัวใดเดี๋ยวจะพามาดูกัน พิกัดอยู่ที่บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง อ่ะนี่แหละผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Boonchoo Channel แน่นะครับพี่น้องครับ นี่เด้อเอาสิเริ่มจากทั้งที่กันแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นกะสิพาพี่พาน้องไปทักทายกับทางพ่อน้อยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับบุญชู
ครับ
มาเด้อครับเด้อบดอีกเด้อมื้อนี้
ฝนจิตตกพี่น้อง
ฝนนี่ตกพี่น้องพี่บ้านนี้
เออ
มาเด้อครับสับตะไคร้บุญคู่น้ำเด้อครับเด้อ
ครับผม ซื้องัวจากพ่อน้อยมี
เอา มีใบรับประกัน
ใบรับประกันแล้วก็
ครับ
นี่นะครับเพิ่นรับประกันอย่างแน่พี่น้องครับ รับประกันค่าทกค่าถอน 30 วัน ประกันซี่โครงสุด ประกันมดลูกออก ประกันท้อง 30 วันนะครับพี่น้องแล้วก็ประกันหางดอกตลอดชีวิตนะครับเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์ 0910577320 นะครับเนาะ
ครับผม
เออตัวนี้อ่ะตัวที่
เบอร์แรกครับ
อันนี้งัวท้องกันบ่นี่
หัวทองครับผม
อันนี้เป็นงัวท้องนะครับพี่น้องครับ
ครับสาวทองแรก
เป็นงัวสาวท้องแรกนะครับเนาะ
สูง145
ใส่145เป็นงัวโบดนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ ครับผม
งัวโบดดีเป็นสาวท้องแรกครับพอได้ครับ
ท้องครับมาทาดอ3 เดือนครับผม
ท้องกับมาทาดอ3 เดือนนะครับ3 เดือนนะครับ
ครับผม
นี่ สูง145เป็นงัวท้องแรกท้องกับมาทาดอประมาณ3 เดือนนะครับเนาะ
ครับผม
พ่อน้อยเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
23ส่งฟรี100 โลครับ
23,000ส่งฟรี100 โลต่อได้อีกนะครับพี่น้องอ่ะเบิ่งถ่ายยางนะครับเนาะ
ครับผม
เอองัวกับมันกัดดิยันฝนจะเขาคอกก็เลยบุพี่น้องอ่ะนี่เบิ่งถ่ายยืนครับอันนี้ผู้ใดท่านเห็นถ่ายยืน23ต่อรองได้ส่งฟรี100 โลนะครับเนาะนี่เบิ่งเอานะครับ
ครับผม
งัวมีตำหนิอย่างบ่ครับพ่อน้อย
บอครับผม
อ่ะตำหนินี่ก็ถือว่าบ่มีดอกพี่น้องครับเพราะว่าถึงว่ามีอย่างจังใดตัวใดกับเพิ่นรับประกันอยู่แล้วนะครับเนาะ
ครับผม
นี่หรือผู้ใดสงสัยถามอีกนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะนี่นะครับ อ่ะนี่เด้อ นะครับเอ้า นี่ เธอย่างเบิ้งนะครับเนาะเป็นงัวบดนะครับพี่น้อง
บดครับ
เป็นงัวบดนะครับเนาะนี่เครื่องดำ ตำหนิไม่มีนะครับเป็นงัวประกันทองในราคาเบาๆนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ นี่เบื้องการก้าวการเดินตำหนิไม่มีนะครับ ตัวแรก
รับประกันท้อง
เดี๋ยวตัวที่สองล่ะครับ
ครับผมตัวที่สองตัวนี้ครับท้องเทือนครับผม
ตัวที่สองตัวแดงๆฝนกะทิตกด้วยพี่น้องเด้อพี่น้องคุณมาแล้วมาแล้ว
ครับผม มาแล้ว
ฝนจะตก เมื่อกี้แดดอยู่ดิวันนี้ฝน <laughs> ตัวนี้ตัวใหญ่ประกันท้องคือกัน
ครับ ท้องกับช็อกโกแลต7 เดือนครับผม
ท้องกับช็อกโกแลต7 เดือน
สูง147ครับผม
ตัวนี้สูง147เด้อครับพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่ๆเด้อครับเด้อเป็นงัวแดงบดพร้อมนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ตัวใหญ่นี่เบื้องหน้าตานะครับเนาะ สูงใหญ่ ตัวนี้พ่อน้อยว่าไว้ที่เท่าไหร่
27ส่งฟรี100 โลต่อรองได้อีกครับ
27,000ต่อรองได้ส่งฟรี100 โลเด้อครับพี่น้องครับ
ผม
27,000นะครับเนาะนี่แหละตัวใหญ่ๆเนาะ ไปหาแบบนี้อยู่กับมาเอาครับพี่น้องครับ นี่ตัวนี้แดงเข้มแดงใหม่เด้อครับเด้อ27,000นะครับเนาะ นี่27นะครับ มาเอาบ่มีปานบ่มีด่างดอกพี่น้องครับ
ครับผม
นี่ อยากได้ก็มาเอานะครับเนาะ ตำหนิบ่มีแข้งขาดำๆนี่แหละพี่น้อง
ครับ
ผู้ใดอยากได้งัว เลี้ยงอยู่กับมาหามาเลือกมาเบิ่งเอานะครับเนาะ27,000ครับพี่น้องครับนี่
ต่อรองได้อีกครับ
ต่อรองได้อีกนะครับ ตัวต่อไปตัวที่สามครับ
ท้องคือกันครับ
ตัวนี้ก็งัวท้องคือกันนะพี่น้อง ท้องพ่อได้จักเดือนแล้วครับ
ช็อกโกแลต3 เดือนสูง139ครับผม
ท้องช็อกโกแลต3 เดือนสูง139ตัวนี้เป็นงัวสาวท้องแรกเลยครับพี่น้อง เป็นอย่างลูก
คันคันคัน
คันอย่าเฝ้าคันเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวอย่าเฝ้าคัน
ท้องแรกตันดีแขนดีนะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้พ่อได้ว่าไปที่เท่าไหร่
24ส่งฟรี100 โลครับผม
24,000ส่งฟรี100 โลเด้อครับพี่น้องครับต่อรองเอา24,000อันนี้คืองัวท้องแล้วครับเอาเสาคันแล้วบัดนี้นอกตั้งๆนี่แหละลำตัวยาวๆครับผม
สาวท้องแรก
ใช่ ปูดๆเป็นงัวสาวท้องแรกนะครับเนาะ
ครับผม
งัวสาวท้องแรกนะครับ นี่ นี่เด้อ มึงถ่ายเอานะครับเนาะ นี่ นะครับ ด้านขวานะครับเนาะ นี่มาเลยเอาฝนลิ้นแล้ว นี่เด้อ นี่เอาเบื้องหน้าตรงพี่น้อง นี่ตัวนี้เต็มดีดีเด้อครับพี่น้องครับ
เต็มดีครับเต็มดี
เต็มดีบักย่างคักเลยนะครับเนาะ
ครับ
เบื้องแผ่นหลังใกล้ๆนะครับ นี่ดูใกล้ๆดูชัดๆนะครับ แล้วครับผม ตอนนี้บ่มี2เบอร์แล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเบอร์ที่3ครับบัดนี้
เบอร์ที่4ครับ
โอ้เบอร์ที่4นะครับเนาะ
ครับ
ผมชุกกับฝ่าน้ำฝนเหรอพี่น้องฝนตกแล้ว
เบอร์ที่4ครับ
ตัวที่4 ตัวนี้โอ้หนาลึกดีครับพี่น้องครับท้องพ่อใดครับนี่
ครับ ท้อง KF31 3 เดือนกว่าครับ
ท้อง KF31 3 เดือนกว่า
ครับ สูง 139 เหมือนกันครับ
สูง 139 คือกันนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นงัวท้องแรกคือกัน
ครับผม
ตัวนี้พ่อน้อยเปิดเท่าไหร่
32 ส่งฟรี 100 โลครับ
32,000 นะครับเด้อ หนาตันๆ นี่แหละครับ ส่งฟรี 100 โลนะครับเนาะ 32,000 ส่งฟรี 100 โล เดี๋ยวให้เบิ่งถ่ายยาง ตัวนี้หนาดีนะครับ มาเบิ่งตัวจริงเอานะครับเนาะ
ครับผม
นี่ตัวจริงหนาๆ เลยนะครับ นี่ 32,000 พี่น้องครับ
ครับ
เอาเลือกเอา ผู้ใดบ่เสียดายซั่นแหละครับผม นี่งัวท้องนะครับเนาะ นี่ ตัวจริงใหญ่งามเด้อครับเด้อ
ครับผม
มาดูตัวจริง 32,000 หนาๆ ลึกๆ นี่แหละครับผม เบิ่งแข้งขาใหญ่ๆ อันนี้คือเบอร์ที่ 4 เด้อพี่น้องครับ
ครับ
เบอร์ที่ 4 นะครับเนาะ นี่แหละ ถ่ายเบิ่งเงาหางครับผม นี่เลือกเอา นี่ เอา อยากได้ก็มาเอาครับพี่น้องครับ อันนี้ 32,000 นะครับเนาะ ตัวที่ 5 ครับ เบอร์
นี่ครับ เบอร์ที่ 5 ครับ
เบอร์ที่ 5 เป็นแม่ลูกเด้อครับพี่น้อง
แม่ลูกครับ
โอ้ แม่ลูกอันนี้บักใหญ่เลยพี่น้องครับ
แม่สูง 155
เป็นโล้นธรรมชาติพร้อมเด้อแม่เพิ่น
ครับ
แม่สูง 155 ลูกกับตัวแดงโครงสร้างใหญ่
ครับผม
เอา อันนี้ ครับผม ลูกพ่อได้จักเดือนแล้ว
แม่ผสมช็อกโกแลต 10 วัน
แม่ทับช็อกโกแลต 10 มื้อเด้อ
ครับผม แล้วก็ลูกพริกแดง 3 เดือนครับ ตัวเนี้ย
ลูก ตัวนี้เป็นลูกพริกแดง 3 เดือน
ครับผม
แม่ทับให้แล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
แม่ทับให้แล้วนะครับ งัวลูกไหนครับนี่
งัวลูกแรกครับ
งัวลูกแรก ตัวนี้ใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหันหน้าทางนี้ลูกมา เดี๋ยวเด้อ มันยังนิ่งกันดีๆ กันพี่น้อง คู่นี้พ่อน้อยเปิดไว้ที่เท่าไหร่
47 ส่งฟรี 200 โลครับ
47,000 เด้อครับพี่น้องครับ ส่งฟรี 200 โล
ครับผม
เป็นโล้นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกแดงเข้มโบดจัดเด้อครับเด้อ
ครับ
ตัวจริงๆ นี่ เบิ่งหน้าตาเอา ตัวนี้ลูกของพริกแดงนะครับเนาะ
ครับ
ลูกของพริกแดง มาเลือกเอาพี่น้องครับ อยากได้แบบใดอยู่นะครับเนาะ
ครับ
นี่ หางยาวลากดินแล้วครับพี่น้อง เบิ่งท่าแม่เพิ่นยืน
ครับ
อันนี้คือตัวใหญ่บักคักเด้อพี่น้องเด้อ
สูง 155
สูง 155 ได้นะครับ
แม่ก็ผสมให้แล้ว
นี่แม่ทับให้แล้ว เอา ครับ เลือกเอา ผม นะครับ ตอนนี้ฝนตกอยู่เด้อพี่น้องครับ ที่ไทยอยู่นี่
<laughs> ลิ้นลิ้น
พี่น้อง
ลิ้น นี่ก้อนนี่ละนี่
นะ
ไปแล้วละ
อ่ะ นี่ เอามาเบิ่งตัวจริงเอาพี่น้องครับ 47 ได้แม่บักใหญ่
ครับ
นี่นะครับเนาะ เอา อยากได้ก็มาเอานะครับ ห้าเบอร์แล้วเนาะ
หก
ต่อไปเบอร์ที่
เบอร์ 6
6 ครับ
ครับผม
อ่ะ เบอร์ที่ 6 อันนี้เป็นลูกโตแม่นะครับเด้อ
ครับผม
แม่อ่างๆ เลยล่ะครับผม
ลูกสติงเล่ครับ 3 เดือนครับ 2 เดือน 2 เดือนกว่า
ลูกสติงเล่ประมาณ 2 เดือนกว่าลูกย่างหนาเด้อครับพี่น้อง
ครับ ครับผม แม่สูง 141
แม่สูง 141 นะครับพี่น้องครับ
ผม
แม่สูง 141 ลูกจักเดือนก่อน
ลูก 2 เดือนครับ
2 เดือนนะครับพี่น้อง ลูกตัวที่ไหนครับ
ลูกตัวที่ 2 ครับ
ตัวที่ 2 เป็นลูกตัวแม่เด้อพี่น้องครับแม่ท้องว่าง
ครับผม ท้องว่างครับผม ท้องว่าง
แม่ท้องว่าง ลูกนี่โบดนะครับ แม่เป็นเครื่องอมครับผม
ครับผม
นี่ เอาสิย่างให้เบิ่งนะครับเนาะ ผู้ลางคนว่าถ่ายกะย่ำอยู่โตเก่าโดนโพดพุ่นน่ะ มันบริบทการถ่ายมันบ่คือกันเด้อพี่น้อง แต่ละคู่ อันไหนมันยืนดียืนง่ายก็มันก็ถ่ายเร็วเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่เด้อ อ่างๆ ใหญ่ๆ นะครับ นี่เดี๋ยวสิ
ไปข้างหน้า
เดี๋ยวสิถามให้เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวให้มันเฮียงกันดีๆ กัน
ได้กินแต่นม
มันบ่เห็นปานใด
ครับ
เอาคู่นี้เท่าใดพ่อน้อย
27 ส่งฟรี 100 โล ต่อรองได้อีกครับ
คู่นี้ 27,000 นะครับพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวเด้อ 27,000 นะครับเนาะ มันเฮียงกันดีๆ อ่ะ เบิ่งเอาบัดนี้ 27,000 ได้คู่นี้เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะ เบิ่งเอา 27,000 นะครับ อ่ะ ลูกเหง้าหางใหญ่ๆ มาเอานะครับ นี่ หกเบอร์แล้วพี่น้อง
ครับ เจ็ดเบอร์นี้ครับ
อ่ะ ต่อไปสิพาเบิ่งเบอร์ที่ 7 นะครับเด้อ
ครับ
อ่ะ ลูกยืนงามๆ ครับผม
ลูกยืนงาม
เดี๋ยวเอาเบิ่งลูกก่อนเนาะ เอาให้เบิ่งลูกตัวนี้ก่อนนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นแม่ลูกเทพ
ครับ ลูก KF68 3 เดือนครับ
ลูก KF68 อายุ 3 เดือน ตัวบักงาม โบดนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะ อันนี้ตัวแม่เพิ่นนะครับเนาะ
ครับ
แม่ตัวบักใหญ่ 3 เดือน
แม่สูง 144 ครับ
แม่ใส่ 144 นะครับเด้อ อ่ะ เบิ่งแผ่นหลังลูกนะครับพี่น้องแข้งขาดำนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะเอาไปเฮียงกันกับแม่ให้เบิ่ง
กัน เออ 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 เออ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะ ผมอยากไล่กัน
สวยๆ
อ่ะ
เออ
แม่สูง 144 แม่ทับไปครับหรือ
ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
คู่นี้งามเด้อครับเด้อ มาเบิ่งเอา ผู้ใดมักงัวงามๆ ใหญ่ๆ หนาๆ <coughs> พ่อน้อยเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
35 ส่งฟรี 100 โล ต่อรองได้อีกครับ
คู่นี้เปิด 35 ส่งฟรี 100 โล ต่อรองได้อีกเด้อครับพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวเด้อ เบิ่งทางหน้าก่อนก็ได้นะครับ นี่แม่เพิ่น ผู้ใดหาแบบนี้อยู่ 35,000 ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง คู่นี้ โคมใหญ่ๆ เลยนะครับเนาะ นี่ มาเลือกมาชมมาเบิ่งเอานะครับเนาะ นี่แหละ นี่ มาเลือกเอา มาเลือกเอาพี่น้องครับ มักงัวใหญ่ๆ นะครับเนาะ นี่นะครับ ผู้ใดอยากจะได้นะครับเนาะ
นี่
นี่ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมาเฮียงกันให้เบิ่งดีๆ นะครับ คู่บักใหญ่เลยพี่น้อง ซื้อสองได้สามนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้เพิ่นเอาลูกออกจากกับแม่ แก่ลูกแล้วครับ
แก่ลูก
เดี๋ยวรอเบิ่งแป๊บหนึ่งครับ
คู่ที่ 8
คู่ต่อไปเป็นคู่ที่ 8 ถือว่าทีเด็ด งัวใหญ่ๆ หนาๆ เลยเด้อครับ คู่นี้อันนี้แม่ท้องแล้วเด้อพี่น้อง
ครับ แม่ท้องรับประกันท้องครับผม
ครับ แม่เป็นโล้นธรรมชาติใหญ่พร้อม
ครับผม
เอาตัวนี้ลูกพ่อใดครับ ตัวยืนอยู่นี่ที่หนาๆ นี่
ลูก CY133 ครับ
จักเดือนครับ
10 เดือนครับผม
10 เดือนนะครับ CY133 10 เดือนวันนี้แม่ท้องจักเดือนครับ
แม่ท้อง6 เดือนกว่าครับท้อง KF31 6 เดือนกว่าครับผม
แม่ท้อง KF31 ได้6 เดือนแล้วเด้อพี่น้อง
ครับผม
ตัวนี้เป็นงัวลูกที่ไหนครับพ่อน้อย
งัวลูกแรกครับ
เป็นงัวลูกแรกพร้อมนะครับ
ครับผม
ราคาจังฟังเด้อพี่น้องอันนี้ซื้อ2ได้3แม่ท้อง
ครับผม
อยากแยกจังถามเอาเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งรายละเอียดคู่กันให้เบิ่งก่อนนะครับเนาะ
ครับผม ครับ
เบิ่งผลงานการส่งลูกไปน้ำหลังเปๆนะครับ
ครับ
นี่ เดี๋ยวราคาค่อยดูค่อยฟังนะครับเด้อหนาใหญ่แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูง141บวกบวกครับ
แม่สูง140บวกนะครับพี่น้อง141ได้คนละพี่น้องครับ
ครับ
ให้ลูกแดงหนาเป็นบดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ลูกกับสีซ้ำแม่แล้วล่ะแม่สูง141พี่น้องกับตีลูกเอาสูงเท่าไหร่นะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ
ลูกเคยเป็นลำปีมาหายแล้วล่ะครับ
นี่เอาอะไรลูกมาทางนี้ครับบัดนี้พ่อน้อย
เอา
นี่แม่มันท้องหน่อยเด้อพี่น้องครับ
รับประกันท้องครับ
รับประกันท้อง นี่นะครับเดี๋ยวให้พ่อน้อยไล่ลูกเขาทางขวานิดนึงนะครับเดี๋ยวติดถามราคาให้แม่จอดครับบัดนี้โอเค
ไปด้วย พอ
เอาคู่นี่2ได้3พ่อน้อยเปิดไว้ที่เท่าไหร่
59ส่งฟรี200 โลครับผม
59,000ส่งฟรี200 โล
ครับผม
ถึกตัวเท่าไหร่เบิ่งเอาพี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะพอเลยครับบัดนี้เดี๋ยวเสียวลูกออกสิเบิ่งแม่
ถือตัวละ 20,000 กว่าครับ
พ่อน้อยเอาลูกออกสิเบิ่งแม่บัดนี้
เอา
แม่โอเคแล้ว
โอเค
นี่นะครับเด้อ นี่นะครับตัวแม่เพิ่น นี่นะครับเอาปล่อยไปเลยก็ได้ครับเบิ่งถ่ายยางจังหน่อย นะครับอันนี้เบิ่งโดนนะพี่น้องครับ บางที่อยากเห็นชัดๆเนาะ อ่ะนี่เบิ่งตัวแม่เพิ่น
กินยาสัน
อ่างๆง่ายๆนี่แหละครับผมนี่ อ่ะนี่นะครับมาเบิ่งแม่เพิ่นอ่ะ เบิ่งท่าเดินนะครับเนาะหลังนี้เปๆใหญ่ๆ
มาไปเลยปะ
อ่ะ นี่เด้อ นี่นะครับเบิ่งมุ้งกว้างบ่นี่อ่ะ นะครับอ่ะไปนะครับใหญ่ อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวต่อไปครับบัดนี้
ตัวต่อไปครับตัวที่9
ตัวที่9เป็นสายหูบ่
สายหูครับผม
อ่ะสายหูพ่อพันธุ์มาอีกแล้วเด้อพี่น้อง
ครับผม
พ่อพันธุ์สายหูมาแล้วตัวบักใหญ่เลยนะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้จักเดือนเหรอครับ
ตัวนี้7 เดือนครับผม
ตัวนี้งว7 เดือนนะครับผู้ใดหาพ่อพันธุ์อยู่สูง140ได้มั้ง
ครับ ครับลูก140ครับ
140ได้
ลูกพระจันทร์ฉายครับ
7ลูกพระจันทร์ฉายนะครับพี่น้อง
ครับผม
อ่ะอยากได้ก็มาเอาพี่น้องครับ ตัวนี้พ่อได้เปิดไว้ที่เท่าไหร่
17ส่งฟรีอีสานครับ
17,000ส่งฟรีสารครับผม
ครับผม
อ่ะนี่ เดี๋ยวนะครับ
เงยหน้าขึ้นหน่อยลูก
อ่ะแค่หน้าขึ้นลูกพ่อนายจับได้ปะ
ได้
อยากให้เบิ้งเฉยๆซื่อๆหรอก
มันเฉิดดียังเด้
นี่นะครับ
มาดู
จับให้ยืนนิ่งๆให้พี่น้องเบิ้งนะครับเนาะ
ไปดูไป
นี่ ตัวนี้17,000ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับพี่น้องเด้ออยากได้ก็มาเอาครับผมเนี่ยพี่น้องบางที่การก้มกับการยืนเป็นต่างๆกันครับว่าครับผมนี่
ครับผม
นะครับ ตัวใหญ่ๆเฉยๆเดี๋ยวผมสิพาเบิ้งนะครับหูยาวๆนะครับ
เงา
ยืนอยู่เลยจอดเลยครับ จับไปก่อน
เอาไป
ครับยืนนิ่งๆสั้นละ
นี่ดูนี่
นี่นะครับ17,000ไข่สองนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ไข่สอง อยากได้ก็มาเอาครับ นี่นะครับเนาะ อ่ะนี่หัวหูเดี๋ยวจะพาต่อไปเบิ้งบามันตัวใหญ่ครับบัดนี้ พี่น้องครับบัดนี้ก็สิพามาปิดท้ายด้วยพ่อพันธุ์ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องมาอีกแล้วผู้ใดบ่ทันตัวเมื่อกี้นะครับตัวนี้สูงใหญ่ก็เก่าอีกแดงพร้อม ตัวนี้งัวจักเดือนครับพ่อน้อย
หัว15 เดือนครับ
15 เดือนนะครับพี่น้องลูกพ่อได้ครับนี่
ลูก KF31 ครับ
KF31 15 เดือนตัวย่างลึก
สูง 150ครับ
ใส่150นะครับเดี๋ยวเอาราคาก่อนนะพี่น้องตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้45ส่งฟรีสารครับ
นี่ตัวนี้ทั้ง45หนึ่งพี่น้องครับ45ส่งฟรีสารนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวก้อนนี่49คนญาติกันพี่น้องครับนี่เมาตัวนี้ดังหนาคือกันนะครับเด้อ นี่ บ่เป็นอย่างที่รูปไว้บ่เป็นอย่างนี้พี่น้องครับมันอยากไปหาตัวเมียนะครับปล่อยให้เบิ่งทายยางนะพ่อหน่อยปล่อยเลย
เอายางเลยติ
ปล่อยเลยบ่นี่
เอายางมาดิ
พ่อไหนบอก นี่นะครับ
เดินมาลูก
นี่เด้อตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผมตำหนิบ่มีหางยาวๆนี่แหละครับ
ครับผม
ตัวจริงใหญ่บักคักเด้อพี่น้องครับมาเบิ่งเอางัวแค่ประมาณ15 เดือนเองนะครับเนาะนี่ เบิ่งถ่ายเก้าเดินเก้ายางนะครับเนาะ นี่ นี่นะครับผู้ใดหาพ่อพันธุ์อยู่มาเบิ่งตัวนี้ครับตัวใหญ่อีหลีนะครับเนาะ ลึกๆเลย นี่แข้งขาเล็บบ่มีปัญหานะครับเล็บหน้าเล็บหลังนะครับเนาะ เอาเบิ่งชัดๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้อยู่ทางไกลนะครับ เดี๋ยวมันชูดูทางหน้าก่อนนะครับ นี่หันหน้าทางคนโลก
มาหนาพี่ลูก
นี่เบิ่งเอา เดี๋ยว เบิ่งชัดๆอีกมุมครับ เดี๋ยวนะ เดินเดินเดิน
เดินมาลูกเดินเดินมา มากเดินเดิน
นี่ มาเลือกมาชมเอาครับมีทั้งแม่ลูกพ่อพันธุ์ให้เลือกให้ชมเนาะอยากได้แบบใดก็มาดูเอา สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีให้แค่นี้เนาะพ่อไหนเนาะ ก็ขอจบขอพ่อไปแค่นี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ